ทุกวันนี้เนี่ยมันมีบริษัท เอ ไอ มากมายนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเกาะกระแสเทคโนโลยีนี้ที่มันกำลังพุ่งทะยาน แล้วก็ได้รับเงินทุนมากมายมหาศาลจากนักลงทุนใหญ่ๆของโลกนะครับ มันมีบริษัทหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Builder.ai พวกเขาเนี่ยต้องการทำให้การสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยมันง่ายเหมือนส่งพิซซ่านะครับ ใครก็สามารถสร้างแอปโดยไม่ต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมได้ แค่เพียงบอกมันว่าอยากได้แอปแบบไหนนะครับ เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Natasha ก็จะทำงานให้ทั้งหมด ไล่มาตั้งแต่การ brainstorm การสร้างฟีเจอร์ต่างๆ ไปจนถึงการเขียนโค้ดจริง เรียกได้ว่าทุกอย่างมันสามารถทำได้แบบเสร็จสรรพ ทุกอย่างเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมากๆนะครับ หลายคนเชื่อจริงๆ จนบริษัทนี้เนี่ยได้รับเงินลงทุนสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจากนักลงทุนระดับโลกทั้ง Microsoft Qatar Investment Authority และ SoftBank นะครับ มูลค่าบริษัทเนี่ยก็พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ กลายเป็นยูนิคอร์นที่ทั่วโลกต่างจับตา แต่สุดท้ายมันก็โป๊แตกนะครับ เมื่อมีข่าวออกมาว่า Builder.AI เนี่ยใช้คนจริงๆนะครับที่เป็นคนอินเดียทำงานแทน เอ ไอ โอ้โห เรื่องนี้ช็อกโลกมากๆนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันในเรื่องนี้ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ ข่าวใหญ่ใน อี พี นี้เนี่ยโอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เรื่องราวของ Builder.ai ที่แหกตาโลกเลยก็ว่าได้นะครับ บอกว่า เอ ไอ มีความสามารถเทพมากๆ สร้างแอปได้แบบง่ายๆนะครับ ผู้คนต้องการแอปแบบไหนก็บอกมันไปเลยนะครับทำทุกอย่างให้จนเสร็จสรรพ แต่สุดท้ายมันก็โป๊ะแตกนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันมีคนงานที่เป็นมนุษย์จริงๆ ชาวอินเดีย คอยทำงานอยู่เบื้องหลังแพลตฟอร์มนี้นะครับ เรื่องราวของ Builder.AI เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบหก โดยซาชินเดฟดุกกันที่ลอนดอน แนวคิดของพวกเขาเนี่ยตอนนั้นโอ้โหมันดูน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการทำให้การพัฒนาแอปเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ พวกเขาเปรียบเทียบเลยนะครับว่าการสร้างแอปเนี่ยควรจะง่ายเหมือนการสั่งอาหารออนไลน์ โอ้โห มันเป็นการเปรียบเทียบที่ดูน่าสนใจมากๆในตอนนั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มนะครับที่ทำรูปแบบนี้ ผมว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดได้จริงสูงมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับการพัฒนาของ เอ ไอ มันไม่ใช่อยู่ที่ฟีเจอร์ในตอนนี้เทคโนโลยีในวันนี้นะครับ ผมมองถึงเรื่องราวของ speed ในการพัฒนามันมากกว่านะครับ เพราะว่า เอ ไอ มันมาแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โห ใครจะไปคิดนะครับ Microsoft โค้ด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ เอ ไอ ไปหมดแล้ว ลองคิดดูอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา พวกเขาจะเดินหน้ายังไงในชีวิต อาชีพการงานหรือการดำเนินชีวิตประจำวัน มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตัดมาที่เรื่องของ Builder.ai กันต่อนะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย เมื่อทุกคนหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ตอนนั้นเนี่ย Builder.ai ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ พวกเขาลงทุนในตลาดอย่างหนัก มียูทูบเบอร์หลายคนก็มีการทำโฆษณาให้ แต่ปัญหาเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เมื่อ Wall Street Journal ได้ทำการสืบสวนและพบว่าสิ่งที่ Builder.AI เรียกว่า AI จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นโปรแกรมเมอร์มนุษย์ในอินเดียและยูเครนนะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่า AI washing นะครับ การที่บริษัทอ้างว่าใช้ AI จริงๆ แล้วใช้แรงงานคนแทน มันคล้ายๆกับการที่ร้านอาหารที่หลายร้านเนี่ยอาจจะอ้างว่าใช้เครื่องมือทำแบบอัตโนมัติ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมีเชฟอยู่ในครัวทำทุกอย่างขึ้นมาทั้งหมด แต่ปัญหามันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า มันเริ่มมีข้อมูลเพิ่มเติมรั่วไหลออกมาที่ทำให้นักลงทุนตกใจกันยกใหญ่เลยก็ว่าได้ Builder.AI ได้ประกาศรายได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่รายได้จริงของพวกเขาเนี่ยกลับมีเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์เพียงเท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยเสกตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ลองคิดดูนะครับ สมมุติเราบอกเพื่อนว่าเงินเดือนเรา หนึ่งแสน บาท แต่จริงๆ แล้วเนี่ยได้เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาท มันเป็นการโกหกมากมายขนาดไหน และนี่คือสิ่งที่ Builder.ai ทำกับเหล่านักลงทุน สถานการณ์เนี่ยมันเริ่มแย่ลงไปอีกนะครับ เมื่อเจ้าหนี้หลักของพวกเขาอย่าง Viola Credit ก็เริ่มสงสัยในตัวเลขทางการเงินเหล่านี้ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ Builder.ai ได้กู้เงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จาก Viola Credit และเจ้าหนี้รายอื่นๆ แต่เมื่อความจริงมันเริ่มเปิดเผยออกมา Viola Credit ก็ตัดสินใจยึดเงินจากบัญชีของ Builder.ai ทันทีนะครับ พวกเขายึดเงินไป สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ทำให้บริษัทเหลือเงินเพียง ห้า ล้านดอลลาร์ที่อยู่ในอินเดีย และไม่สามารถที่จะโอนออกมาได้ ให้เรานึกภาพดูนะครับ หากเรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งพัน คน แต่เงินที่เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้น และเงินนั้นเนี่ยก็ยังติดอยู่ในบัญชีธนาคารที่เราไม่สามารถใช้มันได้อีก ซี อี โอ คนใหม่อย่างมันปรีตราเทียที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ผู้ก่อตั้งอย่างซาชินได้ลาออกไปนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเล่าว่าต้องบริหารเงินบริหารบริษัทด้วยเงินเพียงศูนย์ดอลลาร์ในบัญชีธนาคารสหรัฐและอังกฤษ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ บริษัทยังมีหนี้กับ Amazon Web Service ถึง แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ และ Microsoft อีก สามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ Infrastructure ที่ใช้ในการรันระบบ และการสืบสวนมันยังไม่จบนะครับ อัยการสหรัฐเนี่ยได้เรียกให้ Builder.ai ส่งเอกสารทางการเงินและเอกสารอื่นๆ เพื่อการสอบสวน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทกำลังเผชิญกับการตรวจสอบทางกฎหมาย ในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่พวกเขาจะล้มละลายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า มันปรีตลาเทียเนี่ยก็ต้องแจ้งข่าวที่ไม่มีใครอยากได้ยินในการประชุมบริษัท เพราะว่า Builder.ai กำลังจะยื่นขอล้มละลาย มีพนักงานคนหนึ่งนะครับให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาแทบจะไม่อยากเชื่อนะครับว่าบริษัทที่มีพนักงานกว่า หนึ่งพัน คน จะลดลงเหลือศูนย์ได้ เพราะว่าย้อนกลับไปวันก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นวันทำงานปกติ แต่พอจบวัน พวกเขาก็เพิ่งรู้ว่า Builder.ai ล้มละลายไปแล้ว ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในพริบตาเลยก็ว่าได้นะครับ เว็บไซต์ของพวกเขาเนี่ยก็ปิดลงทั้งหมดไม่มีการให้บริการกับลูกค้าอีกต่อไป พนักงานทุกคนต้องหางานใหม่ทำและที่น่าเศร้าที่สุดก็คือหลายคนแทบจะไม่ได้รับเงินเดือนเดือนสุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะครับ เรื่องราวของ Builder.AI เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบริษัทหนึ่งบริษัทเดียวที่ล้มเหลวในธุรกิจนี้นะครับ แต่มันเป็นสัญญาณของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในวงการ เอ ไอ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันได้เงินทุนง่าย มันเหมือนยุคฟองสบู่ ดอท คอม นะครับ ที่ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตกำลังบูม บริษัทมากมายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ระดมทุนได้มากมายมหาศาล แทบจะไม่ทำกำไร ไม่สร้างรายได้เลยด้วยซ้ำ มีการหลอกลวงนักลงทุน มันย้อนรอยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุค dot-com bubble ในช่วงต้นปี สองพัน นะครับ ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนด้าน venture capital ได้ลงทุนประมาณ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐในสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ เนื่องจากมองว่ามันเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีนะครับ ธุรกิจนี้เนี่ยสามารถระดมทุนได้มากกว่าที่เคยเป็นมาในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา และนี่เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ เพราะตามข้อมูลจาก Crunchbase อัตราดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้น เงินทุน วี ซี ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะกำจัดสตาร์ทอัพที่มีงบดุลไม่แข็งแรง รวมถึงคำโกหกต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ความแตกต่างระหว่างยุค AI Bubble กับ dot-com Bubble ในช่วงปี สองพัน ก็คือ ตอนยุคปี สองพัน เนี่ยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมันยังใหม่มากนะครับ และคนไม่รู้จักวิธีการทำเงินจากมัน แต่สำหรับเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มันใช้งานได้จริงแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น GitHub Copilot ChatGPT Midjourney แต่ปัญหาใหญ่ก็คือหลายบริษัทเนี่ยเป็นบริษัท เอ ไอ ปลอมๆนะครับ เพราะว่าความล้มเหลวของสตาร์ทอัพเนี่ยมันเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมี สองร้อยห้าสิบสี่ บริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจาก Venture Capital ที่ล้มละลายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียวนะครับ มีบริษัทขนาดใหญ่อื่นๆที่ล้มเหลวไปแล้วเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Character.ai ที่ระดมทุนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ Adapt ที่ระดมทุนได้ สี่ร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ และ Inflection ที่ระดมทุนได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องขายตัวเองให้กับบริษัทใหญ่ด้วยราคาที่มันแทบจะไม่คุ้มกับเงินลงทุนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ Builder.ai เนี่ย แน่นอนว่ามันให้บทเรียนสำคัญหลายข้อมากๆนะครับ ข้อแรกก็คือพวกเราต้องระวังเรื่อง AI washing นะครับ ในตอนนี้เนี่ยมันกำลังมีเยอะมากๆ เพราะว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่อ้างว่าใช้ เอ ไอ แล้วจะใช้ เอ ไอ จริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังการทำงานแทน สอง ก็คือเรื่องของตัวเลขการขายมันสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการโกหกรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ Builder.ai ทำมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงที่ร้ายแรงเป็นอย่างมากในวงการนี้ ข้อ สาม ก็คือเรื่องของการระดมทุนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะครับ Builder.ai ระดมทุนได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ไม่สามารถสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนได้เลย ข้อสุดท้ายก็คือความใหญ่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าธุรกิจนี้มีความปลอดภัยแต่อย่างใดนะครับ แม้จะมีนักลงทุนใหญ่อย่าง Microsoft และ Qatar แต่บริษัทสุดท้ายก็ยังสามารถล้มเหลวได้อย่างที่ Builder.ai เป็น แต่ถึงแม้ตอนนี้มันจะมีสัญญาณของ AI Bubble นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่า เอ ไอ มันจะไม่มีอนาคตเหมือนกับที่ dot-com bubble ที่ทำลายบริษัทอินเทอร์เน็ตหลายร้อยแห่ง แต่สุดท้ายมันก็เปิดทางให้กับบริษัทอย่าง Google Amazon และ Facebook เติบโตขึ้นมา เพราะฉะนั้นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์จริง รายได้จริง และเทคโนโลยีจริงก็จะอยู่รอด ส่วนที่เหลือก็จะลงเอยเหมือนกับ Builder.AI ทุกวันนี้ เอ ไอ ที่มีค่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคนทำงานนะครับ ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เครื่องมือมหัศจรรย์ที่จะแทนที่คนทั้งหมดได้นะครับ บริษัทที่รอดไปได้ในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่มีเทคโนโลยีสูงจริงๆ มีลูกค้าจริงๆ และรายได้จริงๆ เรื่องราวของ Builder.ai มันเป็นการเตือนใจอีกครั้งนะครับว่าโลกของเทคโนโลยีไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับที่จะเป็นทองคำและไม่ใช่ทุกอย่างที่คุยโม้ไว้มันจะเป็นจริงนะครับ ซึ่งนี่คือเรื่องราวของ Builder.ai มันเป็นบทเรียนที่มีค่าในยุคที่ เอ ไอ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกอย่างในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Builder.ai ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Yahoo Tech Startups The Register Bloomberg
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ